สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปสรุปตู้กาชาล่วงหน้า1เดือนนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตู้กาชาในคลิปนี้นะครับจะเป็นตู้กาชาของเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ ไทม์ไลน์เนี่ยจะเป็นไทม์ไลน์ของเซิร์ฟ Japan นะครับซึ่ง การที่จะให้ไทม์ไลน์มันเป๊ะ 100% เนี่ยก็ต้องดู live stream ในเซิร์ฟ global ของเรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดโผนะครับแล้วก็เซิร์ฟ global ของเราเนี่ยไม่ทำการสับขาหลอกนะครับ ตู้กาชาก็จะมาตามคลิปนี้ 95% นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของตู้กาชากันเลยดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับว่า ตู้กาชา ที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็จะบอกแค่คร่าวๆนะครับว่า มีตัวไหนที่ น่ากดตัวข้างตู้น่ากดไหม ประมาณนั้นนะครับส่วนรายละเอียดแบบเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอชมคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเนี่ยจะบอกรายละเอียดแบบเจาะลึกมากกว่าสรุป ตู้กาชาประจำเดือนนั่นเองนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ไทม์ไลน์ที่1เลยนะครับสำหรับตัวละครที่เปิดยุค FR Board นะครับหรือว่า FR Echo นะครับสำหรับไทม์ไลน์ที่1เนี่ยจะมีตู้กาชาทั้งหมด2ตู้นะครับตู้แรกนะครับจะเป็นน้องกาเน็ตนะครับที่ได้รับอาวุธ FR เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในตู้ที่1เนี่ยจะมีอาวุธ BT ของน้องกาเน็ตด้วยส่วนตัวข้างตู้นะครับตัวที่2จะเป็นน้องทีน่าอาวุธ FR นะครับแล้วก็ น้องเอโกะ LD วักกะ LD นะครับ ส่วนตู้ที่2จะเป็นน้องทีน่าอาวุธ FR นะครับแล้วก็อาวุธ BT ส่วนตัวข้างตู้ จะเป็นน้องกาเน็ต FR นะครับแล้วก็ตัวข้างตู้อันต่อมานะครับก็จะเป็นกัปตันนะครับ ส่วนตัวข้างตู้ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องลิเซนะครับสำหรับ ไทม์ไลน์ที่1อันนี้นะครับน้องกาเน็ตและน้องทีน่าเนี่ยได้รับการปลดบอร์ด FR ทั้งคู่นะครับ สำหรับ รายละเอียด เบื้องลึก ของทั้งไทม์ไลน์ที่1นะครับก็เดี๋ยวรอชมคลิปวิเคราะห์ตู้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวข้างตู้เนี่ยก็เฉยๆนะฮะไม่ได้มี ความน่ากดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับไทม์ไลน์ที่ 2 ของเดือนมีนาคมนะครับก็จะมี 2 ตู้เช่นกันนะครับ ตู้แรกนะครับจะเป็น Warrior of Light หรือว่าที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าพี่แสงนะครับสำหรับพี่แสงเนี่ยจะได้รับอาวุธ FR นะครับแล้วก็ในตู้ที่1เนี่ยจะมีอาวุธของน้องกาเน็ต BT นะครับส่วนตัวข้างตู้อันดับต่อมาจะเป็น Shadow LD แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็น Unfinot LD นะครับ ส่วนตู้ที่2นะครับก็จะเป็นพี่แสงอาวุธ FR กับอาวุธ BT นะครับแล้วก็ตัวข้างตู้จะเป็น Shadow LD กับ Unfinot LD นะครับ สำหรับ ตัวพี่แสงเนี่ยหลังจากที่ได้รับอาวุธ FR นะครับก็ได้รับการปลดบอร์ด FR เช่นกันนะครับสำหรับไทม์ไลน์ที่ 2 นี้นะครับถ้าใครชอบเล่นแบบให้บอสได้ turn ถี่ๆนะครับหรือว่าชอบเล่นเป็นทีมตั้งรับ ตัวพี่แสงเนี่ยก็น่ากดหาอาวุธ FR กับอาวุธ BT อย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตัวพี่แสงเนี่ยเป็นสายแทงนะครับเหมาะกับการเล่นแบบให้บอสได้ turn ถี่ๆมากเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเบื้องลึกก็เหมือนเดิมครับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ ไทม์ไลน์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมนะครับก็มี 2 ตู้เหมือนเดิมนะครับตู้แรกนะครับจะเป็นน้องเซเว่นอาวุธ FR นะครับแล้วก็น้องการเน็ตอาวุธ Burst นะครับ ตัวข้างตู้จะเป็นป๋า Emperor นะครับ LD แล้วก็น้องเซลฟี่ LD นะครับส่วนตู้ที่ 2 ในไทม์ไลน์นี้นะครับก็จะเป็น น้องเซเว่น FR แล้วก็ตัวข้างตู้นะครับจะเป็นป๋า Emperor อาวุธ Burst นะครับส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นน้องเซลฟี่นะครับสำหรับไทม์ไลน์ที่ 3 นี้นะครับ ตัวที่น่ากดจริงๆนะครับก็คือน้องเซลฟี่ที่เป็นตัวข้างตู้ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับน้องเซลฟี่เนี่ยแน่นอนครับว่า ในปัจจุบัน ของเซิร์ฟ global เรานะฮะก็ยังเป็นตัว top ของการยืมเพื่อนนะครับด้วยอัครประโยชน์ของตัวน้องนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีน้องเซลฟี่เนี่ยผมก็แนะนำให้กดหาน้องเซลฟี่ที่ตู้นี้นะครับส่วนรายละเอียด เรื่อง รายละเอียดเบื้องลึกนะครับก็เหมือนเดิมครับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ สำหรับ ตู้ที่4นะครับก็เหมือนเดิมครับมี2ตู้นะครับแต่ว่าไทม์ไลน์นี้เป็นตัวละครใหม่นะครับตู้แรกนะครับก็จะเป็นน้องนีออนนะครับอาวุธ FR กับอาวุธ Burst นะครับแล้วก็ตัวข้างตู้ตัวต่อมานะครับจะเป็นป้าเมฆอาวุธ FR นะครับแล้วก็ตัวข้างตู้ ตัวต่อมาก็คือแคสซิสนะครับน้องแมวเหมียว LD ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้องนาย LD นะครับตู้ที่2จะเป็นน้องนีออนนะครับอาวุธ FR แล้วก็ตัวข้างตู้ต่อมาจะเป็นป้าเมฆนะครับอาวุธ FR กับอาวุธ Bird นะครับแล้วก็ข้างตู้อันดับต่อมาจะเป็นน้องวานิลลาและตัวสุดท้ายนะครับก็คือฟลานนะครับ สำหรับแมสกระต่ายสาวนะครับกับชุดนอนไม่ได้นอน สำหรับไทม์ไลน์นี้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องทำรายละเอียดวิเคราะห์ตู้ของน้องนีออนก่อนนะครับถึงจะบอกได้นะครับว่า ความน่ากดมันประมาณไหนนะครับซึ่ง ตอนที่ผมทำคลิปสรุปตู้เนี่ยผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดแบบเบื้องลึกนะครับก็ดูความสามารถแค่คร่าวๆนะครับ สำหรับ ไทม์ไลน์นี้นะครับก็เป็นน้องนีออนกับป้าเมฆนะครับที่ได้รับการปลดบอร์ด FR นะครับ สำหรับไทม์ไลน์สุดท้ายนะครับไทม์ไลน์ที่5นะครับก็มี2ตู้เหมือนเดิมนะครับตู้แรกนะครับจะเป็นอาวุธเป็นน้องวีวีนะครับอาวุธ FR กับอาวุธ Bird นะครับแล้วก็ตัวข้างตู้ตัวที่2จะเป็นทีฟาอาวุธ FR นะครับตัวที่3จะเป็นอาเชรา LD และตัวที่4นะครับจะเป็นปาปาริโม LD นะครับส่วน ตู้ที่2นะครับก็จะเป็น VV FR นะครับแล้วก็เป็นน้องทีฟา FR กับอาวุธ Bird นะครับส่วนตัวข้างตู้อันดับต่อมาจะเป็น Ninja 8นะครับและตัวสุดท้ายจะเป็นกาดิโอนะครับ สำหรับ ไทม์ไลน์สุดท้ายนี้นะครับ ตัวข้างตู้ที่น่ากดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นกราดิโอนะครับเนื่องจากว่ากราดิโอเนี่ยก็เป็น top เรียกว่าเป็น top สายแท้งเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังขาด แท้งที่รับ damage แทนเพื่อนเนี่ย แล้วชอบเล่นทีมตั้งรับชอบเล่นทีมเคาน์เตอร์นะครับกาดิโอเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ในยุคFR board นะครับถ้าจะเอามาใช้งานเป็น สายเคาน์เตอร์จริงๆนะครับ แต่ว่านะครับ ตัว meta tank ที่กำลังจะมาแทนที่ตัวกาดิโอเนี่ยก็ จะอยู่ประมาณเดือนเมษาหรือไม่ก็เดือนพฤษภานะครับอันนี้ผมก็ลืมดูก่อนนะครับแต่ว่าไม่เกินเดือนเมษากับ ไม่เกินเดือนเมษากับพฤษภาแน่นอนนะครับสำหรับ meta tank นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ ซีเรียสนะครับว่าจะต้องใช้แท้งตอนนี้เนี่ยผมก็คงแนะนำให้รอกด meta tank ในอนาคตดีกว่านะครับซึ่งรออีกไม่นาน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดตู้กาชาทั้งหมดนะครับผมก็หวังว่า เพื่อนๆจะวางแผนการกดตู้กาชาได้จากคลิปสรุปของผมนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า หลังจากที่เราเข้าสู่ยุค FR Board นะครับ อีเวนต์ต่างๆจะลดลงเหลือเดือนละ4อีเวนต์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไม ตู้กาชามันดูน้อยจัง แล้วก็อีเวนต์มันดูน้อยจังนะครับ ก็เริ่มเดือนละ 4 อีเวนต์ที่ เดือนมีนาคมนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปสรุปตู้กาชาเดือนมีนาคมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ